เอาไปขายอัน
บอกเพิ่นแล้ว
นี่เด้เห็นบ่ล่ะเราเฮ็ดน่ะ
ยี่สิบห้าสอบบางหันนี่ได้มาซื้อปุ๋ยหกสอบ
บ่มีไผเฮ็ดแล้วเด้อนี่เฮ้อแม่เจ้ากินหมากมื้อจักรอบ
ถ้าเป็นตาแกล้งดี นับบ่ได้
นับบ่ถ้วน
ห้วย
ลูกหลานนี่แต่ละคนนี่ล่ะเอกลักษณ์ต้องหามาไว้
ตัดคืออันเอาคือเสื้อเอาเนาะนี่คือแกล้งดีเดี๋ยวแว่นตา
คือคือ เฮาคือบ่ซื้อหยากซื้อหยังเออมาให้เราโอ้ยโคตรแม่งกูลังโทษอย่ามายุ่งกับกูว่ะกูมีธุระนี่ที่เบิ่งอีแม่ตำหมากนี่น่ะ
แว่นตาคือขยายออกดีแท้หั่นน่ะ
คำที่แรกคือสิ
อย่ามาถามหลาย
สิให้คนเบิ่งของเจ้าของสิได้เงินนี่นี่
เพิ่นสิเออเพิ่นสิให้หมู่เมืองนอกเบิ่งเสร็จแล้วซุมเพื่อนเพื่อน เฟซบุ๊ก เพิ่น
เงียบในเงียบเงียบไปเงียบไปพวกมัน นี่มันบ่มีดูเด้คนตำหมากแบบนี้ซุมื้อเขาเจ้าบ่กินหมากแล้วเด้เดี๋ยวนี้
มันหมดสมัยแล้วแม่นบ่
มันหมดสมัยแล้ว
เออ
สิให้คนเบิ่ง
เออ
คันบ่
YouTube เจ้าของเอาเงินนี่นี่
มันหน่อยคนสิกินหมากนี่เสียแต่ผู้เฒ่ารุ่นเก่า
บ่โคตรแม่งเอ้ยจังยังเว้าอยู่กูบอกว่าเศร้าเว้าเศร้าเว้า <laughs> แม่ เจ้ากินมื้อละจักเที่ยวนี่ตำหมากนี่
นับบ่ได้
นับบ่ได้ห้วย
ห้าสิบคำ
มันก็คือจังสูบโคเคนพุ่นแน่นางจังซี่
ฮะ หาลังเทียนบ้านค่ายต่ำแล้ว
ตีห้าลุกขึ้นเลยตีห้า
ตีห้าตำเลยว่าติ
แมน เอาห้องน้ำมาก็แค่ก็แค่ไฟบ่เปิด
อ่าอ่
เสียงสองอย่าง
เอาแย่ตาเฮาใกล้กันอยู่อยู่ซุมเจ้าโลมีบ่อยู่ในหัน
า
เกี่ยงดีดี
สูเศร้าเว้านำกูแน่กูสิเบิ่งอีแม่กินหมากนี่สูเป็นหยังคือ
ขยาย
มามา หมวด มาเอาพวกมันนี่ไปเข้าคุกแน่
ไว้ลองเบิ่งตัว
จ้อย ตะเล่นไพ่โคก
บ่มี
กูสิเบิ่ง
โคก
คนสิ
อีแม่
อยู่เขาก็
มา
กินหมากซะแน่แล้วเนี่ย
บ่เอา ข้ามเขตบ่ได้มาข้ามเขตบ่ได้รอดนี่
เออแม่ เออมีบ่บ่ซุมื้อนี่บ่มีคน
เอาเขาว่าจับ